นี่เนี่ย
ที่เป็นแนวประกัน
ใช่
ที่เราชอบเขา
ใช่
ถูกป่ะ
ถูก เยอะแยะโทรมา
แต่นี่ประกันคนเลยนะ
โอ้ย
เริ่มต้นจากการเรียนรู้ก่อน
สมัยอายุสิบเจ็ด
ผ่านให้มาผ่อน
อ๋อ
นั่นคือเขาเปิดตัวแค่นั้นเอง
อย่างเขาก็จะชดใช้ให้กันเนี่ย
พอเสร็จได้สองแสนนะ คุณเงินเยอะๆหน่อย
พี่จบเขาเยอะเขารูดไปทั้งหมดเท่าไหร่
ต้องกลับบ้านแล้ว
รูดซื้ออะไรเลยบ้างคะ โทรศัพท์กี่เครื่อง สี่เครื่อง
อ่านมาประกันมาเป็น
แสนหนึ่งนะ ไปทำอะไร เอาไปขายต่อเหรอ ขายเครื่องเท่าไหร่
ต้องต้องถามด้วยเหรอพี่
เราเราก็ต้องบอกความจริงแต่แบบว่า
มีคนเอาบัตรเครดิตมาให้เรา
ใช่ใช่ใช่
แลกกับเงินป่ะ
ก็คือ ให้เหมือนกับให้เราทำอ่ะ
ให้เราทำ
แลกกันแลกกัน
ให้เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยพูดง่าย
อืม
อ๋อ
ๆเออเพราะพี่ประกันบ่อยใช่
เหรอ มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ถ้าสมมติว่าเรารูดมาหกหมื่นเขาก็จะแบ่งให้เราสองให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ให้ อืมแล้ววันนั้นเอาไปรูดอะไร
ก็ไอเนี่ยโทรศัพท์อย่างเดียว
โทรศัพท์มือถือกี่เครื่องคะ
ใช่ สี่เครื่อง
สี่เครื่องราคารวมเบ็ดเสร็จ
อืม ห้าหมื่นกว่าเกือบหกหมื่น
ห้าหมื่นกว่ากับหกหมื่นเสร็จแล้วเขาเอาไปขายเขาไปขายหรือเราไปขาย
ใช่ คือเราไปขายแล้วเราเอาไปให้เขา
แทนที่เราจะได้เงินเต็มให้เขาแล้วเขาให้เรากี่บาท
เขาก็ให้เราครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งทำแบบเมื่อกี้มากี่ครั้งละ
ก็ ครั้งแรกเนี่ยแหละที่ว่าเอาเอาบัตรรูด
ทำไมถึงทำอ่ะปกติไม่ได้ทำงานนะ
อันนี้ออกข่าวด้วยเหรอ
เราไม่กลัวโดนจับหรอไปทำแบบนี้
ก็กลัวนะ ก็กลัวค่ะก็คือจบแล้วทำไมต้องจบเลยนะทำไม ไอเนี่ย
โอเค